ช้าง เล่นน้ำคลายเครียดครับวันนี้จัสมินมาเล่นเล่นน้ำคลายเครียดครับ ยายบัวทองนะครับ ยายจัสมินนะครับ พายายไปเล่นน้ำคลายเครียดนะครับวันนี้ ในคลองครับขุดใหญ่เลยนะครับขุดดินนะครับ เล่นในป่านะครับ เล่นขี้เลนนะครับ จัสมินเล่นขี้เลนใหญ่เลยนะครับ